ยกที่ 3 จะเป็นของใครติดตามกันต่อครับอินทรีขาวหรือว่าฮอตเซนครับ เดินเข้าหาครับ ฮอตเซนเจอแข้งซ้าย
เอาละครับเริ่มจะขยับเข้าหานะครับฮอสเซน เบียดเข้าไป ถ้าหมัดออกช้าออกน้อยนี่ก็จะโดนแข้งซ้ายทันทีครับ นี่แหละครับขยับเข้าไปหานะครับโดนแข้งอีกแล้วเอาฮอสเซนเน้นลำตัวเริ่มจะฟื้นแล้วนะครับอินทรีขาวไม่กลัวแล้วครับวงในปล้ำตีได้ดีฮอสเซนอยู่จะช้าไปนะครับไม่ต่อยหมัดนี่เหนื่อยแน่แล้วครับฮอสเซน
แข้ง แหมพอโดนแข้งมากๆนี่คิดหนักเหมือนกันแล้วครับเจอแข้งซ้ายไปอีกครับ โอ้ทำให้กังวลไปเลยครับแบบนี้ครับเกมต่อยหมัดของฮอตเซนครับ
เริ่มจะกดลงมาตีได้สวยๆนะครับอินทรีขาว เบียดเข้าไปนะครับขยับเข้าหา ฮอสเซนแต่หมัดนี่ยกแรกนี่ดูว่าน่ากลัวเหลือเกินนะครับ ยกนี่แหละครับเดินช้าโดนซ้ายอีกแล้วเบียดเข้าไปขยับเข้าไปหมัดไม่ออกครับโดนเตะจนแขนขวานี่ถือว่าเจ็บไปเหมือนกัน เริ่มจะล็อกได้ปล้ำได้แล้วนะครับเอาตีตีไม่ตีตีไม่ถนัดที่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
ต้นนี่หมัดหนักนะครับแหมถ้าโดนแข้งเยอะๆเดี๋ยวจะหนักหมัดได้ครับ แข้งขวาไปโต้คืนด้วยเข่าครับ อินทรีขาว ตีเข่าขวาครับฮอสเซน
ฮอสเซน
วงในครับพยายามรวมรันพันตูกันอยู่ครับ
ฮอสเซนเอาแล้วครับเริ่มจะช้าลงไปเรี่ยวแรงนี่ดูจะลดหายไปเยอะเลยนะครับอินทรีขาวเริ่มได้ใจเริ่มจะเบียดออกแข้งโอ้โหเอาเลยครับแข้งขวาต่อยหมัดบวกโอ้โหยกนี้โดนไปเยอะเหลือเกินแล้วครับฮอสเซน
ปลายยกที่3ครับ แม่พอต่อยไม่ได้เกมก็ ข้ามฝั่งแล้วครับมาเตะอยู่ข้างเดียวแบบนี้ครับ จะแก้ยังไงครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีครับมายกแรกนี่ดูดีเลยครับแต่ว่ายกนี้ค่อนข้างอึดอัดเลยทีเดียวครับเพราะว่าอินทรีขาวนี่พอตั้งป้อมตั้งลำได้นี่แข้งขวามาไม่หยุดครับ อีก7วินาทีครับเอาอาเมียมีหมัดครับมาอินทรีขาวก็แข้งซ้ายเหมือนกันคนละทีคนละดอกเอาแลกกันไปหมดยกที่3พักสักครู่ครับ
รายการ อาเมียฮอสเซนวีนัมมวยไทยเจอกับอินทรีขาวนะครับ PPสุวรรณรัตน์ยกนี้ออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วครับฮอสเซน นี่แหละครับลำตัวแล้วก็เตะจ่อยางขยับเข้าไปหา อินทรีขาวก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้อย่าหลุดอย่าหลวมนะครับ ฮอสเซนนี่มีหมัดที่คอยบวกอยู่ตลอดครับ
อ้าวลืมหมัดหรือเปล่าครับลืมหมัดหรือเปล่าครับ บิดมาแทงซ้ายโอ้โหทำได้สวยเลยครับดอกนี้ครับ บิดมาแล้วแทงครับเต็มเต็มเลยครับอินทรีขาว
ยังเดินเหมือนเดิมนะครับฮอสเซน ใช่ อินทรีขาวนี่ดูว่าไม่ตกใจแล้วนะครับมีแข้งซ้ายยาวๆคอยสกัดเอาไว้เข้าในก็ต้องปล้ำต้องล็อก ดูครับอาเมียฮอสเซน จะงัดอะไรออกมานะครับมาถึงตอนนี้อาวุธนั้นแรงทุกลูกแต่ว่าโดนแข้งไปเยอะก็เดินช้าไปเลยเอาเบียดเข้าไป โดนขาอีกแล้วนะครับดูนะครับแต่ละดอกทำท่าจะหยุดเลยนะครับเวลาโดนแข้ง โอ้โห อินทรีขาวขยับหลอกนี่แหละครับ ออกแข้งสกัดเอาไว้ อาเมียพยายามจะเดินจะเบียดจะชนนะครับนี่แหละครับดูนะครับ แข้งแรงเหลือเกินนะครับอินทรีขาว มวยหมัดไม่ต่อยหมัดนี่อะไรก็จะเกิดขึ้นได้นะครับ ดูแล้วจะช้าลงไปเลยครับ อ้าวอย่าหลุดอย่าหลวมนี่แหละครับโอ้โหเสียหลักนิดเดียวฮอสเซนนี่ตามเข้ามาบวกเลยครับ เริ่มจะต่อยลำตัวอินทรีขาวนี่โดนลำตัวแล้วท่าไม่ดีเอาแรงขึ้นมาอีกแล้วนะครับฮอสเซนจิ้มลำตัวไปเรื่อยจิ้มลำตัวไปเรื่อยเอาโอ้โห ทำท่าจะขาดไปแล้วนะครับกลับมาได้ลุ้นอีกครับคู่นี้
โอ้โหนอกครับหมัดมาครับ แต่ว่าประสิทธิภาพลดลงไปครับแล้วรถทำมาเล่นในกับอินทรีขาวเนี่ยเข้าทางครับพยายามต่อยท้องต่อยท้องต่อยท้องครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
แต่อินทรีขาวแค่ทนได้ครับ
คนหนึ่งต่อยคนหนึ่งเสียบครับคนหนึ่งรัวเสียบอีกคนหนึ่งรัวหมัดเอาแม่พอได้ต่อยก็ได้เสียวได้ลุ้นได้เชียร์แต่ว่าแม่พอโดนเตะซ้ายนี่มันสะดุ้งสะเทือนซางครับ
ดูว่าใครอยู่นะครับใครยืนระยะได้ดีกว่ากันแล้วครับคู่นี้ อินทรีขาวต้องล็อกเอาไว้เลยนะครับโดนลำตัวเข้าไปก็ทำท่าจะสะดุ้ง
เอ้าโอ้โห
ฮอตเซนเริ่มจะได้ใจเบียดเข้าไปต่อยท้องแล้วก็จับปล้ำในนี่ยังตีไม่ได้ครับกรรมการต้องแยกก่อนเริ่มจะหันไปมองเวลาเหมือนกันครับอินทรีขาวโอ้ยเอา
โอ้โหอ้าวแค่กำมัดแรกกันเอา
โดนอีกแล้วลำตัวใบหน้า
โอ้หน้าสะบัดหน้าสะบัดเอา
มาเป็นชุด
หลุยต่อครับดูครับหมัดซ้ายอาเมียร์ฮอสเซนนี่คือนักชกที่น็อกเร็วที่สุดใน RWS เมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับบุรี
เอาเลยครับแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามจะเร่งเกมนะครับไอ้น็อกเร็วไม่น็อกแล้วนะครับอยู่ที่จะน็อกหรือเปล่านะครับเอาต้องเบียดเข้าหา
จะน็อกเขาหรือจะโดนโอ้โหแข้งเข่า
โอ้โห
กับศอกโอ้โห ว่าพอตีแล้วมันเห็นชัดดีเหลือเกินมึงเลย
ทำให้สนุกเราใจอีกแล้วนะครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้าย
สะดุ้งแทน ว่ากันครับกับ3นาทีสุดท้ายคู่รองครับศึกเพชรยินดี วันดีๆครับ9 กุมภาพันธ์ 2566 ครับอาเมียร์เซนคามารีน้ำเงินครับกำลังไล่หลังกำลังตามหลังอยู่แล้วครับพยายามเดินต่อยหมัดสับศอกเร่งเกมที่จะ เอาสถานการณ์กลับมาอยู่ฝั่งตัวเองให้ได้ครับส่วนไฟแดงครับอินทรีขาวครับมาต้องบอกว่าต้นๆนี่มีเสียวเลยครับมาถึงตรงนี้สถานการณ์ได้เปรียบแล้วครับพยายามจะ วางแข้งซ้ายแล้วตอนนี้ส่งสัญญาณสงบศึกแต่ว่าอาเมียบอกว่าใจเย็นๆพ่อหนุ่ม สงบศึกสงครามไม่ได้จบง่ายๆแบบนี้ครับ
เรียกว่าต้องล็อกเอาไว้ก่อนเลยนะครับอินทรีขาวประมาทไม่ได้ รู้นะครับว่าโอ้โหฮอสเซนนี่หมัดนั้นยังแรงยังหนักอยู่แข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยครับโอ้โหฮอสเซนจะเล่นของสูงนะครับตวัดอีกแล้วนะครับแต่ว่า มันยังไม่เข้าจุดโฟกัสแล้วครับปล่อยให้อินทรีขาวนี่อาศัยความเป็นมวยนะครับ ออกแข้งคอยสกัดเอาไว้แม่ยกแรกนี่ทำท่าจะไม่รอดแต่พอตั้งหลักได้นี่โอ้โหเอาแล้วครับมาอีกแล้วเอา
เอาโอ้โหได้ลุ้นได้ลุ้นโอ้โห
วูบว่าไม่เห็นเลยนะครับชุดนี้
เอาแล้ว
แรงขึ้นมาเบียดขึ้นมา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้โหนี่ครับพอต่อยแม่นต่อยเข้าแล้วมันได้เฮได้เสียวได้ลุ้นกันทั้งเวทีครับคุณเอก
อย่าเพิ่งพอสิ อย่าเพิ่งพอสิเอาอีกหน่อยอ้าวแล้วพอเลยเหรอ
อ้าวอ้าว้
โอ เอาอีกเอาอีก
อ้าวอ้าว ยังไงครับอาเมียร์ฮอสเซนคามารีเก๋าด้วยแบบนี้มึงเลย
เอาแล้วครับ
ต่อยได้เมาแน่กันพอเลยเอาเซ่
ทีมงานนี่บอกว่าพอแล้วนะครับพอเซนบอกว่าผมก็หมดแล้วบอกให้พอผมก็เต้นแล้วครับตอนนี้
โอ้จะว่าไปแล้วนี่เป็นการกลับมาชก5ยกในรอบปีของอาเมียร์ฮอสเซนคามารีเลยนะครับ
เอา สถานการณ์บนล็อกนี่วุ่นวายเลยนะครับได้ชุดเมื่อกี้นะครับชุดเดียวนี่ ดูนะครับว่าผู้ตัดสินด้านล่าง3ท่านจะมองอย่างไรแล้วครับ
เป็นเกมคุณภาพแล้วครับ ทางด้านของอินทรีขาวก็แสดงให้ครับว่าเขาไม่ยอมครับจนมีโอกาสได้ลุ้นแหละครับจนนาทีสุดท้ายตรงนี้ขณะที่อาเมียร์ฮอสเซนคามารีเองครับ มาเร่งต่อยหมัดจนทำให้เขามั่นใจครับแต่ว่าตอนนี้เหมือนจะเอาอีกสักหน่อยหรือเปล่าเวลายังมี
ทีมงานด้านล่างนี่ตะโกนแล้วนะครับบอกว่าให้เอาอีกหน่อยแต่ว่าไม่สนแล้วครับจะไปมั่นใจอะไรนะครับโอ้โหว่า ได้ยกแรกแล้วก็2 3 4นี่ก็โดนมาเยอะนะครับ มาดูยกนี้นะครับ มาได้ชุดเดียวแล้วออกไปเต้นด้วยความมั่นใจเลยอินทรีขาวก็เบาใจเลยนะครับแบบนี้ออกมาเต้นด้วยครับ
แม่แกคงมั่นใจในสไตล์ในอาวุธแหละครับ เพราะว่าจังหวะต่อยหมัดก็มีให้เห็นครับแม้ว่าจะโดนแข้งซ้ายสะดุ้งสะเทือนซางครับเขาเองเขาอยู่บนเวทีเขามั่นใจแบบนั้นครับดูครับวิดพื้นโชว์ด้วยครับ นี่ครับ นี่เป็นสไตล์ของนักมวยชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวอิหร่านหลังๆมวยอิหร่านนี่ต้องบอกว่าปราบนักมวยไทยเพียบเลยมึงลี
เอาละครับ โอ้โหเมื่อกี้วิดพื้นไม่มีคะแนนนะครับเอาดูครับ เอาละครับดูนะครับ ดูนี่ เรียกว่าลีลานี่ใช้ได้เลยนะครับฮอสเซน ดูหันไปทางไหนนะครับ นี่นะครับมาที่อินทรีขาว PPสุวรรณรัตน์นะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุก